<coughs> ครับ ไป สวัสดีครับปี้น้องทุกท่าน มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วกับช่องสุพจน์ 3p Channel นี่เลย เจอกั๋นวันนี้กับไก่ต้มน้ำป๋า น่องไก่ต้มน้ำป๋าครับ อื้อหือ สุดยอด สุดยอด น่องไก่ต้มน้ำป๋า อี้เลย มา จัดไป จัดไป กับข้าวนึ่ง เอ้ย น้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มสามรส แล้วก็มีผัก แล้วก็ทำนึ่งเหียนน้อยนึ่งครับผม ไป หยอก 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 ต้องมีข้าวนึ่งน้อยนึ่งนะ ถ้าบ่มีนี่บ่ได้เด้อ <laughs> จ้ำไปหน่อย ขอกำแรก อื้อหือ ยั่วๆ แล้วครับ อื้อหือ กำแรกไปสุดยอด แบบน้ำจิ้มครบรสมาก อื้อหือ นะครับ หอยน้ำลำๆ มากินกัน เหมาะ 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 เหมาะหลาย ถ้าเป็นภาษาเมืองก็ อี้กะเหมาะขนาด อื้อหือ เนาะ จัดไปแล้วครับ นี่แบบฉ่ำๆ ไปเลย ส่วนน้ำจิ้ม อื้อหือ สุดยอดครับ กินแบบเงียบๆ <laughs> แค่น้ำไอ้ต้มนี่ก็สุดยอดละ เนี่ย กับน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มเผ็ดกับใส่นี่ครับ <laughs> สุดยอดครับ มา ไก่ต้มน้ำปลาวันนี้ ไปก่อน นี่บ่ได้เหลือนะ นี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ่ได้เหลือนะ เอาเก็บไปกิน เอ้ย เอาห่อไปกินที่ก๋านต่อครับ วันนี้ทำงานกลางคืน เลิก 7 โมงเจ๊า พักเบรกตอนตี 2 เนาะ ไป ไป โอ้โห ดูถูกเว้ย ก็ลำๆ ไป นี่นะ ไป เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ มีหยังกะติกะเตือนได้ วันนี้ขอตัวก่อน เป็นกำลังใจผมกำ กับช่องสุพจน์ 3p Channel อีกวันนะครับ ขอตัวก่อนละ สวัสดีครับ